มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับ ผู้ประกอบการนมขอเสนอปรับขึ้นราคาสินค้านม ทั้งแบบพร้อมดื่มและนมผง ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่ายังไม่อนุญาตให้ปรับขึ้นราคาแต่อย่างใด และพยายามตรึงราคาไว้ให้นานที่สุดจนกว่าจะไม่สามารถตรึงราคาได้แล้ว หากราคาสูงขึ้นจนผู้ประกอบการผลิตสินค้าไม่ได้ จะยิ่งทำให้ของขาดตลาด ซึ่งต้องพิจารณาแต่ละกรณีไปนะครับ พร้อมยอมรับว่าราคาพลังงานส่งผลต่อต้นทุนการผลิตทั้งค่าขนส่ง ค่าไฟและก๊าซหุงต้มจริง ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะดูแลสินค้าให้กระทบต่อผู้บริโภคน้อยที่สุดครับ กระทรวงพาณิชย์มีแผนงานตลอดปี 2565 ในการดูแลค่าการผลิต และลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ ไม่เพียงสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ แต่รวมถึงสินค้าเกษตร โดยเข้าไปช่วยเหลือเกษตรกรในการประกันรายได้ รวมถึงการค้าชายแดน ต้องเร่งรัดการส่งออก ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก และต้องปรับแผนบางส่วนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ